สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ผานรถไถเดินตามนะครับผานรถไถเดินตามที่ผมดัดแปลงมา ไว้ ใช้เองเอาไว้ดันดินเองนะครับเนี่ย มันเป็น โครงเหล็กของคราดเก่าแบบนั้นนะครับ ของคราดเก่า ก็เอามาทั้งดุ้นเลย เป็นโครงเหล็กคราดเก่านี่ครับมันเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็มาดัดแปลงประกอบเพิ่ม ตัวค้ำ นะครับ ประกอบตัวค้ำยันนะครับ แล้วก็เชื่อม ตรงที่ล็อก เชื่อมตรงล็อก ไว้ไม่ให้มันโคลงนะครับเวลาดันดินนะครับ เนี่ยของเดิมๆเลยคราดเดิมๆแล้วก็ตัดส่วน ตัดความยาวออกนะครับให้มันเหลือเม็ดเดียวนะครับตอนนี้ ตัดมันเหลือเม็ดเดียว แล้วก็ไปประกอบกับรถไถเลยตัวนี้นะครับ ไอตัวมันจะมีตัว ล็อกปรับระดับตัวนี้ของคราดเก่านะครับก็เอาไปเชื่อมติดรถไถเลย รถไถเดินตามติด ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปสวมแล้วก็ ใส่น็อต เหมือน ที่เคยคราดปกตินะครับ ใส่ง่ายๆนะครับคราด ปกติมันจะเป็นคราดซี่เหล็กอย่างนี้นะครับ ก็ตัดถ้าเทียบกันดูแล้วผมก็ตัดออกไปข้างละ สามซี่ นะครับมันจะได้ แบบนั้น นะครับ อันนี้มาดูวิธีการ อันนี้ก็โครงเหล็ก เป็นเหล็กบางๆผมไปรื้อออกจาก รถพ่วงนะครับมันพ่วงเก่า รื้อออกมาเชื่อมติดนะครับ เชื่อมติดมันเหล็กบางแต่มันก็ทำใช้ได้นะครับเพราะว่าซี่ คราดเก่ามันเป็นเหล็กค้ำอยู่ข้างล่างนะครับ มันก็เลยทน สามารถ ดันดินไปได้นะครับ อันนี้ก็ลองมาแล้ว ทดลอง ปรับได้แปลงหนึ่งแล้วนะครับ ดัดแปลงใช้ได้ แล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาโชว์ให้ดู เดี๋ยวจะดันโชว์ให้ดูนะครับแต่ตอนนี้มาดู การดัดแปลงก่อนการทำคราดก่อน นะครับ ก็มองดูจากคราดเก่านะครับ ดูจากคราดเก่ามันน่าจะทำได้เพราะว่า แต่ก่อนจะเป็นการลากอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าทำเป็นผานมันก็จะดันด้านหน้านะครับก็เลยจะเป็นรูปอย่างนั้น ก็ใช้ได้ นะครับ เดี๋ยววันหลังจะ มา ทดสอบให้ดูเลยนะครับ แต่ที่ผมทดสอบทำ มาแล้วมันใช้ได้จริงๆก็เลย มาถ่าย ให้ดูกันนะครับนี่ครับ ดัดแปลงแล้วเป็นรูปอย่างนี้รูปผานเลยครับ ติดกับรถไถ ดันดินนะครับดันดินนะครับไม่ใช่ขุดดิน นะครับเราก็ไถไปก่อน ไถไปก่อนแล้วค่อยมาดันปรับตรงไหนมันสูงมันนูน เราก็ดันได้นะครับ ดันลูบๆไปนะครับ ก็ เอาไว้ใช้เองได้นะครับ ทำเอาไว้ใช้เองประหยัด หรือไม่เราปรับแปลงเดียวอะไรเงี้ย นะครับแปลงเดียวแปลงเล็กๆไม่ได้ทำ ทั้งหมด นะครับทำทั้งหมดเราก็จ้างรถ ส้มเหมือนเดิมนะครับรถ อันนี้เหมือนทำสวน สักไร่อย่างเงี้ย ปลูกผักสักไร่เราก็อยากจะปรับให้มันเสมอกันตรงไหน เป็นโนนเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็ทำได้นะครับเดี๋ยววันหลังจะมา ทดสอบให้ดู ว่ามันใช้ได้ยังไงนะครับ วันหลัง จะมา ทำให้ดูกันครับ